สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับในเช้าวันใหม่วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ 9 มกราคม 2022 วันนี้ก็มาพบกับผมครับดร.ซามูเอล วันนี้ถือว่าเป็นวันสปาโต นะเป็นวันสปาโตหรือว่าวันที่ในหนึ่งสัปดาห์ พี่น้องคริสเตียนสำหรับเช้าวันอาทิตย์ที่เราจะต้องไปร่วมนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรของเรานะครับ ก็วันนี้ มาอัดคลิปตอนเช้านี้ก็อยากจะเอาพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปัน ที่พระองค์นั้นทรงตรัสกับเรา วันนี้มาอยู่ในพระธรรมลูกาครับ ในพระธรรมลูกาบทที่9โอ้วันนี้วันที่9พระธรรมลูกาก็มาถึงเราวันที่9ข้อ23 ถึง 27 เลย นะเดี๋ยวผมจะ จริงๆแล้วมาถึงผมเนี่ย1ข้อแต่ว่าผมเห็น อีก4ข้อ5ข้อเนี่ยมันมีประโยชน์กับพี่น้องก็เลยจะเอามาแบ่งปันให้กับพี่น้องด้วยนะครับ ในลูกาบทที่9ข้อ23ถึง27พระองค์จึงตรัสกับคนทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตนแบกทุกวัน และตามเรามาเพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของทั้งสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียตัว ของตัวเองผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เพราะถ้าผู้ใดมีความอายเพราะเราและถ้อยคำของเรา บุตรมนุษย์ก็จะมีความอายเพราะผู้นั้น เมื่อท่านจะมาด้วยพระสิริของท่านเอง ของพระบิดา และของเหล่าทูตสวรรค์บริสุทธิ์ แต่เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า มีบางคนที่ยืนอยู่ที่นี่ ซึ่งยังไม่รู้รสความตายจนกว่าจะได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้า อาเมนครับพี่น้อง สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในถ้อยคำที่พระองค์นั้นทรงตรัสแก่เราทั้งหลาย ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในทุกวันทุกเช้าที่พระองค์ทรง คำจดหมายรักมาให้เราและก็ตักเตือนเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนเรา ให้ความรู้แก่เราให้สติปัญญาเราพระบิดาเจ้าบัดนี้ข้าพงค์เชื่อและวางใจที่ข้าพงค์เชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นความจริงและมีชีวิตพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรให้สติปัญญาแก่ผู้รับฟังที่ข้าพงค์นั้นได้แบ่งปันพระคำของพระเจ้านี้พระบิดาเจ้าบัดนี้ข้าพงค์เชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรตอาเมน พี่น้องครับเรามาพูดถึงอาจารย์ลูกาก่อน <coughs> ในภาคพันธสัญญาใหม่ อาจารย์ลูกาก็จริงๆแล้วเป็นแพทย์นะครับที่ติดตามกับอาจารย์เปาโล แล้วก็ลูกาเนี่ยถือว่าเป็น หมอนะครับถือว่าเป็นหมอคนหนึ่งที่ อยู่ในยุคนั้นนะครับแล้วท่านก็ได้เขียนนะฮะบอกว่าพระคัมภีร์นะครับเขียนตั้งแต่นะครับ หลายคนด้วยกันอย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วพระคัมภีร์นะจดหมายรักของพระเจ้าเนี่ยนะครับเขียนโดยคนต่างวัยต่างยุคต่างสมัยกัน เขียนตั้งแต่ คนธรรมดาจนถึงกษัตริย์จนถึงชาวประมงเอาไปว่าทุกสาขาอาชีพที่เขียนแล้วเขียนต่างกรรมต่างวาระกันเขียนต่างปีต่างอะไรกัน แปลกมากนะแล้วก็มาถึงรวบรวมกันทั้งหมดอย่างเงี้ย66เล่มอยู่ในเล่มเดียวกันตรงเนี้ยมีภาคพระสัญญาใหม่กับภาคพระสัญญาเดิมนะครับ ก็วันนี้ ลูกานะครับ ในแพทย์ลูกาก็เป็นผู้หนึ่งที่ติดตามพระเยซูคริสต์เมื่อ 2,000 ปีก่อน ทุกท่านครับใน 2,000 ปีก่อนคงจะไม่สะดวกสบายเหมือนกับทุกวันนี้แน่ๆ <laughs> คงไม่มี iPad นะไม่มี iPhone แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งนะครับในอดีตเนี่ยมีการบันทึกจดด้วยนะฮะหมึกยางไม้แล้วก็กระดาษที่เป็นว่าอาจจะต้องเป็นกระดาษค่อนข้างจะหายากนะจะต้องจด ตัวหนังสือยังไงได้เก็บไว้นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปค้นว่ากระดาษตัวนี้มันชื่ออะไรนะเพราะว่ามันสามารถเก็บได้เป็นพันปีเลยนะพี่น้องตัวภาษานะครับที่ตอนที่ผมเรียน นะสารศาสตร์ก็อาจารย์ก็มาเล่าให้ฟังนะก็เปิดเครื่องหนังสือม้วนนะกระดาษแผ่นใหญ่ๆเลยนะแล้วก็ไปไหนก็จะห่อกระดาษเหมือน แล้วก็จดไปเรื่อยๆนะครับจดไปเรื่อยๆจากยางไม้แล้วก็เก็บได้นานนานมากเป็นพันปีนะครับ โอเคเรามาถึงพระวจนะของพระเจ้า ตรงนี้ นะองค์พระเยซูคริสต์ตรัสอะไร ตอนลูกานะครับติดตามอยู่กับพระเจ้าอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ก็ตรัสคำตรัสนี้นะครับ นะ ก่อนที่ พระเยซูนะฮะจะตรึงกางเขนนะพระองค์ก็ตรัส กับสาวกนะ พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง ผมจะไปทีละประโยคนะครับ พระองค์บอกว่าถ้าผู้ใดใคร่จะตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตนแบกทุกวัน และตามเรามา โอเคครับความหมาย ฟังดูแล้ว อาจจะผมอ่านที่แรกบอก โอ้ผมจะต้องไปทำไม้กางเขนแล้วก็แบก <laughs> แบกทุกวันหรืออะไรเงี้ย อันนั้นเป็นคำอุปมาอุปไมยครับพี่น้องครับเป็นคำอุปมาอุปไมย พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าใครใครจะตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองข้อแรกก่อน การที่เราชนะตัวเองนั้นก็คือชนะอะไรครับพระเจ้าคือบริสุทธิ์ แต่มนุษย์เนี่ยตกในความบาปนั่นหมายความว่าถ้าเราจะติดตามพระเจ้าเราจะต้องทิ้งตัวเก่าของเรา ตัวเก่าของเราคืออะไรครับความโลภความหลงความอิจฉาริษยาถามว่า ในโลกตรงนั้นน่ะมันมีสันติสุขไหมไม่มีแน่นอน แต่พระเจ้าก็เราบอกว่าถ้าเจ้าจะมาโลกใหม่ คือโลกของพระเจ้าเนี่ยเพราะว่าโลกของพระเจ้าคือโลกแห่งความบริสุทธิ์และโลกแห่งความบริสุทธิ์เนี่ยถ้าไม่บริสุทธิ์เราจะเข้าไม่ได้ นะแต่เราต้องพยายามใช่ไหมครับเพราะเราต้องการรอด ในโลกนี้ไม่มีใครรอดได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะครับความบาปนั้นมันจะฆ่าเราหมดทุกอย่างนะครับอย่างผม แบ่งปันครั้งที่แล้วนะครับค่าความบาปคืออะไรครับค่าความบาปคือความตายอย่างเดียวฮะ ค่าความบาปคือความตายแต่วันนี้พระองค์ตรัสกับเราว่าใครใครจะตามเรามาให้เอาชนะตัวเองชนะ ทุกอย่างเลยเราต้องชนะตัวเองหนึ่งชนะใจให้ได้ก่อน นะเราต้องชนะใจให้ได้ นะเราจะต้องไม่หลงไปทำบาปเราจะต้องไม่ไป หลงในโลกเก่า เช่นในโลกเก่า เพื่อนเรา <laughs> โลกเก่าคืออะไรโลกเก่า เพื่อนๆตอนเย็นต้องตั้งวงใช่ไหมต้องตั้งวงปกติเราจะต้องไปเจอเพื่อนตั้งวงทุกวันถูกไหม ง่ายๆเลยนะครับในความเป็นมนุษย์เราเนี่ยเขาเรียกโลกเก่าเราที่เคยทำแบบสิ่งที่มันไม่สมบูรณ์เช่น ตอนเย็น เพื่อนก็จะตั้งวงนะนั่งกินเหล้าตองเหล้าขาวอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็แยกออกมา แรกๆก็อย่าเพิ่งไปหักดิบเลยนะ พระเจ้าบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะลูกนะเราค่อยๆเคลียร์ก่อนนะครับอาทิตย์หนึ่งอาจจะเหลือสัก1วันค่อยๆเป็นค่อยไป อาทิตย์หนึ่ง1วันจากนั้นเริ่มเหลือเดือนละ1วัน แล้วเราก็ต้องหันหน้าออกจากสิ่งจากบาปตรงนั้นน่ะเรียกว่าค่าความบาป มีคำถามเดียวถ้าเราไปนั่งอยู่ในวงเสวนานะทุกเย็นแล้วก็มีน้ำเขาเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยในความเป็นโลกเดิมเนี่ยนะน้ำเปลี่ยนนิสัยนะหรือแอลกอฮอล์นั่นแหละเราก็ไปนั่งดื่มนั่งทานส่วนใหญ่คุยเรื่องอะไรกัน เห็นไหมครับส่วนใหญ่จะคุยในเรื่องที่แบบ เอาพูดตรงๆเลยมันค่อนข้างจะหาสาระได้น้อย โอเคก็อาจจะมีบางกลุ่มที่ต้องมากินกันแล้วก็มีสาระ ถ้ามีสาระเนี่ยไม่มีปัญหาครับแต่ส่วนใหญ่มันค่อนข้างจะไร้สาระถูกไหมอันนี้พูดความจริงเลยนะ แล้วทานไปทานมาปุ๊บพอน้ำตัวเนี้ยมันเปลี่ยนนิสัย จากคนไม่เก่งเก่งขึ้นมาทันทีเลย <laughs> เก่งมาก 3-4 ชั่วโมงที่นั่งกินน่ะเก่งมากเลยแล้วเวลาคุยกันก็ไม่มีใครฟังใครถูกต้องไหมก็ไม่ค่อยฟังใครนะแล้วก็ ผลส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็นส่วนใหญ่ถ้าต่างจังหวัดจะเยอะมากนะครับก็บ้านผม ส่วนหนึ่งละ นะแถวเวลา ที่ทำงานกันมาก็จะมานั่งทานกัน เยอะถ้าแถวบ้านทาง โอเคไม่พูดดีกว่าแล้วเอาเกิดให้ดูอย่างเงี้ยนะเพราะว่าผมว่าจริงแล้วถามว่า ทำได้ไหมผมว่าทำได้นะแต่ว่านั่นคือสิ่งที่ไม่สมบูรณ์นี่พระเจ้าตัดนะ คุณต้องชนะตัวเก่าก่อนนะ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วสิ่งอะไรอีกล่ะ หลายคนชอบอยู่หน้าท่องเว็บ <laughs> ตัวเก่าก็ท่อง โซเชียลดีไหมดีครับ แต่ผมเห็นบางคนน่ะคลิปเยอะเลยคลิปที่มันไม่สมบูรณ์น่ะ ถ้าไปดูคลิปที่เป็นแบบพระวจนะพระเจ้าฟังเพลงนมัสการหรือไปฟังหรือไปเรียนออนไลน์ขายของอันนี้ก็ไม่ว่านะอันนี้คือทางดีนะครับแต่ว่า ในมุมหนึ่งเนี่ย บางทีผมไปเห็นเพื่อนผู้ชายหลายคนส่งผิดไง <laughs> แสดงว่าหมกมุ่นอยู่ตรงนี้ ส่งคลิปอะไรมาบอกเฮ้ยเพื่อนส่งอะไรมาเนี่ยอะไรเงี้ยก็นี่คือสิ่งที่มันเป็นความบาปท่านต้องออกนะฮะอันนี้คือพระเจ้าบอกว่าต้องออกจากตัวเก่าชนะตัวเองให้ได้ถ้าเราชนะตัวเองไม่ได้ความบริสุทธิ์เราจะเข้าสวรรค์ไม่ได้ มีได้แต่ค่อยๆเกลี่ยครับค่อยๆเคาะสนิมออกค่อยๆทำไป นะค่อยๆทำไปไม่งั้นนะครับสิ่งที่พระเจ้าจะตัดต่อไปนี้ท่านฟังนะ ถ้าท่านทำไม่ได้ สิ่งที่พระเจ้าตัดต่อไปเนี้ยอันนี้น่ากลัวมาก ที่ผมมาแบ่งปันในทุกๆวันและทำคลิปออกให้ท่าน ได้เห็นเนี่ยเพื่อนๆหรือ แบบคนที่สงสัยแบบผม นะง่ายๆเราก็เอาสิ่งที่เราได้ กับแบ่งปันกับสิ่งที่มันเรื่องง่ายๆแค่เราแค่เดินออกจาก สิ่งที่เราเคยเป็นอยู่คือที่แบบสังคมเนี้ยสังคมเนี้ย เราออกมาอยู่สังคมใหม่ เรามาอยู่ในสังคมแห่งความรักไปอยู่ในสังคมแห่งความเป็นไปได้ใหม่ และรับกางเขนของตนเองแบกทุกวัน กางเขน ของพระเจ้าหมายในที่นี้เนี่ยคือความบริสุทธิ์ของพระเจ้า เราจะต้องมานั่ง ศึกษาพระคัมภีร์ มาหาพี่น้องคริสเตียน หรือ ที่เราจะก้าวออกมาไปที่คริสตจักรไหนก็ได้ครับคริสตจักรไหนก็ได้ในพื้นที่ท่านในตำบลของท่านท่านลองแสวงหาดูว่าแถวนี้มีพี่น้องคริสเตียนไหมเราไปศึกษากันดู เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิต เพราะเห็นแก่เราผู้นั้นจะได้ชีวิต เนี่ยครับ พี่น้องฮะ เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ในความเป็นมนุษย์เนี่ย ทุกคนก็จะเห็นแก่ตัว ทุกคนจะเอาชีวิตรอดใช่ไหม อยากจะเอาชีวิตรอด แต่ท่านจะเสียชีวิต จะเสียชีวิตยังไง ท่านลองดูสิครับ ทุกวันนี้ในยุคนี้ยุคโควิดระบาด ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะสั่งปิดประเทศอีกไหมแล้วก็จะมีคลัสเตอร์เพิ่มอีกไหม เพราะตอนนี้ไอสายพันธุ์ที่เข้ามาใหม่ ตอนปีใหม่ตอนเปิดประเทศนะปีที่แล้วที่บอกเปิดประเทศแล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามา แล้วก็การระบบป้องกันก็ละหลวม ไม่มีการกักตัวนักท่องเที่ยว หลายคนที่ไปฉีดวัคซีนก็ยังเป็น ผมว่านี่คือวิกฤตของความเป็นมนุษย์ แล้วทุกคนก็จะเอาชีวิตรอด พระเจ้าตรัสเลยนะครับ เพราะว่าใครใคร่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิต สังเกตไหม หลายคนเครียดตกงานนู่นนี่นั่น หลายอย่างฆ่าตัวตายทำอะไรหลายอย่าง เพราะว่าไม่มีทางออก ไม่มีทางออกตรงไหนหนึ่งจะไปพึ่งใครได้ ไม่สามารถพึ่งใครได้เลย แม้กระทั่งขอประทานโทษนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังว่ารัฐบาลจะช่วยเรา เราก็ได้บางส่วน ก็ขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยบางส่วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไปรอพึ่งแต่รัฐบาลไม่ได้ เราต้องยืนด้วยตัวเอง เราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับ ถ้าบอกว่าทำไมรัฐบาลไม่ช่วย คน 70 ล้าน 60 ล้านคน แล้วรัฐบาลมีอยู่แค่ 500 คน <laughs> รัฐบาลก็มีงบอยู่เท่านี้ การบริหารจัดการเนี่ยก็ต้องปล่อยเป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาที่การบริหารจัดการในยุคนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องแยกออกมา เราจะไม่อยู่ในเดิมๆนะ แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราผู้นั้นจะชีวิตรอด ความหมายข้อนี้คืออะไร นั่นหมายความว่าเราออกมาจากความบาปนั้น ออกจากความบาปนั้น และเราก็มาประกาศข่าวประเสริฐ หาทางความเป็นไปได้ใหม่ เชิญนะพี่น้องครับ ฟังคลิปผมแล้วโทรหาผม ผมมีช่องทางอาชีพนะ ช่องทางที่จะรวมตัวกันทำสิ่งเป็นไปได้ใหม่ ช่องทางที่มีสันติสุข ท่านโทรหาผมครับนะตามเบอร์ที่ผมคลิปใต้คลิปนี้แล้วก็ดู EP 2 ต่อไป